สวัสดีครับพี่น้องครับ งานไงครับ ใส่แมคโครเลยครับ อย่าง งานนี้ต้องใช้แมคโครเลยนะครับ ไปพี่น้องเอาใจซอย กันครับของ ขึ้นยังไงก็ขึ้นแท้แล้วเมื่อนี้ครับ กำลังใจทีมงานครับผม ไปทางไหนเดียว ไอเดียวไปทางไหน ตรงไปเลยครับเนี่ยตรงไปนี่เลย ระวังเก้าอี้ทั้งหลังนะครับ โอ้ย ขาดขาด มันมีอีกมันมีอีกอยู่ เอามันมีสลิงอยู่เทิงรถอยู่ เอ้ยมีมีสเตย์ได้ไหม เบิ่งไงนะ เออตัวตัวตัวสั่น
ตัวตัวเนี่ย มันเคยมีห้อยบาท รถ รถไฟแล้ว
ก่อยดีเด้อดิอ่อยไกลเด้อ อ่อยไกลอ่อยไกล อยู่บนกำลังหาสติสินไม่อยู่ครับสินี้มันเคยมีห้อยบาท ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกขาด
เอาลิงก์นะไปสิ
ว่าสลิงอยู่ทั้งรถพ่อบ่มีเตี่ย
ผมไงเขาไปนั่นหรอบ่ ไงเขาไปนั่น ระยะหา
พากันเอาไว้ในกันในเนี่ยแต่สติ
น้อยเอารถไปนั่นน่ะเทศนอนอยู่หั่นละ
ไงตันตันรถไถทั้งนั้นเลยนี่ ฮะ ไงตันตันน่ะ
รถไถใส่ในวัดบ่
รถพุ่งมา
รถไถจอดไว้ไปจอดไว้นั่นนะ
อยู่ในวัดอยู่ในวัดที่เจ้าชี้ไปจอดนะแม่
ไถคันนึงอ่ะ
นั่นละ
ว่าไงขี้เมานะ
คันที่เจ้าชี้ไปจอดว่าคันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยถามแล้วเนี่ยแล้วย่างอยู่เนี่ยมันเป็นเปรี้ยวสีขาวบ่
คันเอาสเตชันพยยอดเป็นผู้เมียน
เจตันนั่นละ
พยยอดเป็นผู้เมียนมันแม่นบ่
เจตันเป็นแนว
อยู่ในนั้นม้วนหนึงใหญ่ สลิงไอ สเตย์ขาดครับเอาโซ่ด้วยครับบัดเนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าจะขึ้นว่า โอ้รถแมคโครไม่เดี๋ยวมามาครับพี่น้องเอ้ย ทำเป็นดึงสู่ขาดนี่สุดยอดเติบ มาครับมาเบิ่งมาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน กอข้อนะกอข้อ ถึงถึงถึงเออ ถอยถอยไปในเฮาอ่ะ คนออกคนออก ยาวยาวยาวเลยยาวเลย ไปเบิ่งดากให้แล้วเนี่ย เบิ่งดากไม่โค้ยแล้วเนี่ย พ่อดึงดึงรถขึ้นหนีแล้วก็พอแล้วครับ อ่า
รถไปใส่รถครับหมดเลย
คันไหนคันไหน บอกแล้วคันไหน
ใส่เกียร์
เอามือตักโซ่
หยุดไปน้ำเลยจะได้
ยาวเลยเลยลูกพี่ยาวเลยยาวเลย ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอาใจ เอาใจช่วยกันครับผม อ้าว เดี๋ยวไปดึงอีกคันหนึ่งครับคันนั้นติดมาเลิกคันนี้ติดเลิกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นให้ดอก รับคลิปนี้ฝากพี่น้องกันเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม